กราบสวีดัสกับสวัสดีครับผม สวัสดีตอนแรงครับผม นี่แหละสวัสดีตอนยามแลงนะครับเนาะ ผู้สาวส่ำน้อย มื้อนี้นะครับจะมีเมนูพิเศษมาแนะนำครับผม นี่แหละทำกินคนเดียวก็เสียวได้มาแม่นนะครับ ขอเป็น เขาให้เป็นเชฟครับ เนี่ยเป็นกุ๊กครับผม ไม่ใช่กุ๊กไก่หรือกุ๊กอะไรทั้งสิ้นครับ นี่ครับผม มันจะมีทำเมนูนี่ครับนี่เนาะ ไข่เยี่ยวม้าครับ ไม่ใช่ไข่คนหรือไข่ไก่หรือไข่อะไรที่เป็นไข่เยี่ยวม้าครับนี่ โอ้ ดูสีชมพูต้องคือแก้มผู้สาวสักหน่อยครับ นี่ละครับว่าเนาะ ผมสิลองเฮ็ดมาครับ เมนูครับ ยำไข่เยี่ยวม้าครับเนาะ เขาว่าเนาะ มันจะมีผมก็ผักตามมีตามเกิดเพิ่นมาครับเนาะ โอ้ย มือโตพวกมุนหนาบ่ทันสมัยเป็นจังซี่ครับเนาะ นี่ครับ ผมว่าคือพวกทวงหัวเจริญนะครับจังซี่เนาะ อยู่ดีบ่มักดีเนาะ โอเคครับผม เราไม่ถือสาหาใจความว่าเขาบ่คือครับ บ่คือ เฮาเอาแนวที่เฮาสิได้ประโยชน์ดีกว่า ได้เงินพร้อมนะ พอโอ้ยเขาโอ้ยไปเขาไม่สนใจครับเนาะ โอเคผม นี่ละ โอ้ย มันก็กินของผมคือเก่าครับ โอ้ยก็ได้ นี่ครับผม ผมจะลุยต่อไปครับผม นครนางดีขึ้นหน่อย งาหงายหลังทวนครับผม นี่ละ โอ้ย มันสิว่าจังใดเนาะครับเนาะ คนเฮามันมีมักกับบ่มัก แต่ว่ามักแบบใดก็บ่รู้จักคือกันเนาะ แต่มันฮ้องโอ้ยๆอยู่นี่เนาะ แต่ใจมันก็มันอยากออกคือกันละ ไม่ออกครับ เสียช่องผมครับเนาะ นี่ครับผม อันแรกผมก็สิปอกเปลือกครับเนาะ นี่ละ คือจังสิว่า นี่ครับผม ประมาณนี้เนาะ โอ้ยได้โอ้ยไปครับผม โอ้ยไปกระซ่างผม โอ้ยโอ้ยเขาโอ้ยผมได้เงิน ผมไปสนใจหยังมากมายนะครับ เรื่องมื้อนี้เนาะ นี่ครับผม ผมจะแกะเปลือกประมาณนี้ครับเนาะ อารมณ์เสียครับ อารมณ์บ่ดีขึ้นหน้าตาเลยครับมื้อนี้เนาะ คันโอ้ยดูๆอาจสิมีเรื่องใหญ่ก็ได้ครับนี่เนาะ นี่ครับผม ประมาณนี้เนาะ ผมสิแกะครับผม นี่แกะประมาณนี้ครับผม นี่ไข่ดำๆครับ ว่าไข่ดำครับ มันไม่ใช่ไข่คนหรือไข่อะไรทั้งสิ้น มันเป็นไข่เยี่ยวม้าครับผม โอ้ยเนาะ นี่ก็อันลูกที่สองผม นี่ครับ จะแกะประมาณนี้ครับ ก็ทุบๆ ตอกๆๆๆๆนะครับ นี่ละ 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 แกะครับ